أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل الله ربي زدنا علما نافعا นาที38บรรทัดที่7นับจากข้างบน Maka sabdanya di mana tempat umatku เอาเรากำลังเล่นถึงเรื่องนบียกขึ้นมาจากกูโบ เสร็จตอนนั้นมาลายกานั้น ภาพชุดมาให้พอตอนที่มาถึงปั๊บที่กูโบนบีที่นบีนั่งอยู่บนกูโบนั้น ตอนนั้นนบีก็ถามว่า วันนี้วันอะไรล่ะโอ้ยิบรออีล แล้วมันทำไมไม่มีใครสักคนเลยแกไม่เห็นใคร พอนบีถามถึงปั๊บวันนี้วันอะไรล่ะยิบรออีลว่าวันนี้และวันที่เจ้าจะชะฟาอาตวันที่เจ้าจะได้ช่วยเหลือส่งขออุมัตของท่านนะพอยิบรออีลแลกไปนั้นถึงนบีถามต่อแล้วมากาซับดายอไปสองตัว มากาซับดายอดังนั้นนบีก็ถามว่า ดังนั้นนบีก็ถามว่า Di mana tempat umatku ไปเชื่อม tempat umatku ไปซ้ำตัวมา tempat umatku และอุมัตของข้าอยู่ตรงไหนล่ะ และอุมัตของข้าอยู่ตรงไหนล่ะ และประชาชาติของข้าอยู่ตรงไหนล่ะ นะพอยิบเราเองว่าวันนี้และวันที่ว่า เจ้าจะได้ช่วยประชาชาติประชาช่วยอุมัตของเจ้า นะโอ้มุฮัมมัดซึ่งนบีก็เลยนึกได้ว่าโอ้ชายเห็นมาอย่างความรักแต่นบีรักนะนบีเป็นห่วงหมากับโบเรานะความเด็กแกรักแกคิดถึงนะ พอได้ยินไปนานถึงปั๊บแกก็เลยไม่ลังเลก็ถามทันทีว่าเลยในอุมัตของข้าเลยไปในมดนี้ไม่มีใครเลยแกไม่เห็นใครสักคนหนึ่งเลยเห็นไหมนี่คือความรักของนบีที่บอกไว้เมื่อเราแกว่าแล้วอุมัตของข้าอยู่ตรงไหนล่ะ เลยให้ใส่นบีไม่ถามถึงเมียก่อนล่ะไม่ถามถึงลูกสาวก่อนล่ะเลยทำไมไม่ถามถึงก่อนล่ะ ถึงมาถามว่าเลยในอุมัตของข้าอยู่ไหนล่ะพอถามไปนานปั๊บ barangkali engkau tinggalkan mereka itu ไปยามาตอนนี้ Ya Jibril di dalam seksa ไปเชื่อม Ya Jibril Jibril di dalam seksa ไปเชื่อม di dalam seksa บางครั้ง เจ้าทิ้ง นะครับบางครั้งเจ้าทิ้งพวกเขาไว้ ในเทลงโทษก็ได้โอญิบรออีล บางครั้ง เจ้าทิ้งพวกเขานบีเรียกเลยว่าบางครั้ง เจ้าทิ้งพวกเขา ไว้ในเทลงโทษก็ได้โอญิบรออีล บางครั้ง เจ้าทิ้งพวกเขาไว้ในเท ลงโทษก็ได้โอญิบรออีล บางครั้งเจ้าทิ้งพวกเขา บางครั้งเจ้าทิ้งพวกเขาไว้ในเท ลงโทษก็ได้โอญิบรออีล นะ Dan engkau datangkan dan engkau datanglah khabar akan daku ไปเชียง khabar akan daku ไปเชียง khabar akan daku และท่านจงบอกข้ามาเถอะ และท่านจงบอกข้ามาเถอะโอญิบรออีล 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 Bahwasanya mereka itu di dalam seksa. Patient di dalam seksa. Patient di dalam seksa. แท้จริงแล้ว พวกเขาแท้จริงพวกเขา อยู่ในเท ทุกลงโทษใช่ไหม แท้จริงพวกเขาอยู่ในเททุกลงโทษใช่ไหม แท้จริงพวกเขาอยู่ในเททุกลงโทษใช่ไหม คือไม่ฟังว่า นบีนั้นความที่เป็นห่วงนั้นเมื่อกับว่าหมาเป็นห่วงโลกนั่นแหละ เห็นไหมอ่ะนบีเป็นห่วงโบเรานั้นพอแกคือมันจักกูโบแกถามเลยว่าแล้วอุมะของข้าอยู่ตรงไหนหมดโอยิบเราเอง เอ๊ะบางทีมึงบางทีโบซูนี่เอาไปไว้ที่ลงโทษใช่ไหมอ่ะพอเขาลงโทษอยู่ตรงไหนอ่ะนะครับ ยิบเราเองในบอกมาตี แค่บอกมาตีบางทีพวกเขานี่คืออยู่ในที่ถูกลงโทษก็ได้นะครับข้าไม่ยอมนะเห็นไหมอ่ะความที่นบีรักเรานั้นนบีเป็นห่วงเรานะนบีว่าข้าไม่ยอมนะยิบเราเองนะตาห้ากับอุมัรของข้าถูกลงโทษเลยโบซูรูดีแน่ต่อเดียวเห็นไหมอ่ะนี่คือนบีรักห่วงเรามากเมื่อกับว่าหมาเรานั่นแหละเห็นไหมเมื่อกับพ่อแม่นะ พ่อแม่รักห่วงโบเรานะเปรียบเสมือนนะเปรียบเสมือนนะสมมติว่า อาคารนี่โรงเรียนนี่ นาเราหนังเหล็กข้าวอยู่หนังเหล็กข้าวอยู่ที่บ้าน นะครับเหล็กข้าวอยู่ช่อง3ช่อง7เลยอยู่ปั๊บฮะเขาได้ยินในข้าวออกว่าตอนนี้มีพายุ นะครับพายุอินตาชิก็เลยเตะมันมีชื่อล่ะใช่ไหมอ่ะ พายุอินตาชิลมวัวดวนมุนสะพัดมาเข้าแก้วหมดเลยใช่ไหมอ่ะเข้าแก้วนี่มุนหมดเลย ได้ยินข่าวว่ามีสถาบันแห่งหนึ่งนะครับทุกพายุสัตว์ แล้วก็บรรดาเด็กๆทั้งหมดนี่ไม่รู้อยู่กันปันผือแล้วหาถึงพ่อแม่นั้นกลุ่มใจเลยเข้ามาสถาบันนั้นมันมีหมากไงมีโรงเรียนดวงแก้วนะครับโรงเรียนอุทยานซึ่งหลวงพ่อนอก ซอยเก้าเราตุตอนลิมินซึ่งเราอยู่เดี๋ยวนี้อยู่กันล่ะเห็นไหมอ่ะสมมตินะก็เป็นนั่นอยู่ได้ยินหนังเล็กข้าวนั้นเราท่านอะไรดีคนเด็กเป็นพ่อแม่นะ อยู่ไม่ติดแล้ว อยู่ไม่โทกเลยได้ยินข้าวเป็นนั้นหรอกขณะไม่รู้สถาบันไหนกันเน่เห็นไหมอ่ะอยู่ไม่โทกเลยพ่อแม่นะความที่ว่าเอ๊ะนี่ ปอนอในว่าสถาบันในว่าทุกพายุนี่เห็นไหมอ่ะความที่เป็นห่วงนะหาถึงนี้ต้องการเล่นนบีมูฮัมมัดเราอะ ความที่แกเป็นห่วงโบเรานั่นว่าเอ๊ะพอเล่นว่าอุมมะของแกก็บอกเอออยู่เลอยู่ในมันเลยพวกนี้อ่ะพอเขาบางทีต้องลงโทษก็ได้ยิบเราเองข้าไม่ยอมนะซึ่งคนที่เป็นหมานั่นว่าซึ่งหมานั่นเรียกว่าปลาเลยเธอจำไหมถ้าความที่เป็นห่วงนั่นหมานั่นพ่อแม่หมาเรานั่นนะครับป้า นี่มาฟังข้าวเลยนี่มาฟังข้าวนี่เลยอ่ะนี่ ที่กาบีไหมนี่ข้าวแกงนี่เขาบอกข้าวแกงนี่คือมันมีไล่จังหวัดล่ะนี่กาบีไหมอ่ะนั่นก็เขียนเนอะเขียนจัดเจียนเนอะขึ้นไปว่ากาบีข้าวแกงใช้เลย ป้าไม่ได้เลยป้าไปน้องโทรห้าเลยโทรห้าเลยจากห้องโรงเรียนเลยตีว่านะครับปั้นผือมั่งเลยลูกเราไหนน่ะเนี่ยนบีก็แบบนี้แหละความที่รักนะ รักเลยว่าหมาเราเลยเห็นไหมอ่ะน้องโทรห้าเลยตีปั้นผือมั่งอ่ะสถาบันตรงนั้นนั่นก็ทุกป่าอยู่บางไม้เด็กอยู่ตรงนี้หมดแล้วเห็นไหมอ่ะแต่เขาไม่ได้ว่าอยู่โรงเรียนไหนไหมอ่ะพอหลังจากนั้นก็ป้าก็ความที่สั้นมันหมานั้น พอไปตัวปั๊บห้าไม่มีตังค์นี่มึงเซ็นไม่ใช่ตังค์อ่ะก็เทพตัวเดียวแค่ไปใส่เร็วเห็นไหมอ่ะนั่นก็เลยว่าความที่หมาที่เป็นห่วงนะอยู่ไม่ต้องนั่นนะครับไม่มีตังค์เราทราบไปใส่ตังค์เลยแคบกัน ไม่ต้องใส่เลยลำบากเลยไปออกรถไปที่บ้านนอกเลยไปเลยนี่ไปเลยให้มันโรดีโรแดงเลยว่าบ้านผือมั่งโลกเราปลอดภัยไหมอ่ะนี่คือความรักของหมานี่นบีรักแบบนี้เลย รักเมื่อเราแบบนี้เลย น่า บอกก็ว่าโทษเช็คห้าเลยเข้าไปในไล่ในไล่ในไล่ไล่กลุ่มโรงเรียนก็ว่าตอนนี้นะครับโรงเรียนนะครับ ทุกอายุแต่ว่าเด็กนั่นคือปลอดภัยทุกเอาไปยอไปอบตมาแล้วไหนไหมอ่ะสมมุตินะทุกเอาไปยอไปหมดเลยตอนนี้พ่อแม่ก็โล่งใจเห็นไหมอ่ะพอเห็นว่าปลอดภัยแล้วเว้ยบายใจจากการที่กำลังเป็นห่วงเมื่อเดียวอยู่ไม่โทษนั่น นะครับเมื่อตีลี่ตัวทัดเลยแล้วไม่ไหมอ่ะฟังแต่มัวมันนะจะเหยียกปลาได้ปลากติเทพเลยพอต่อซับเที่ยวไปติดนะเห็นไหมอ่ะนี่คือความรักของนบีนะครูที่บอกให้สื่อฟังเอา มันสุดๆเลยมันห้าอย่างเลยเรานี่เกิดมาเป็นอุมมะของนบีมุฮัมมัดนี่ความรักของแกนะแต่เหมาะให้พวกเรานั้นมากที่สุดถึงนี้เนี่ยเราอย่าลืม นะครับอย่าลืมตัวนบีนะครับชีวิตดอกปากนั้นห้วยเสมังซอลาวาตนะเพื่อให้เรานั้นเหมาะกับส้มกับกอกความรักแต่แกรักเรามาก ขณะแกอยากขึ้นมาจากกุโบนั่นแกยังถามพวกเรานั่นว่าอยู่ในมัดแล้วและแกยังแทมด่าสามหมูแกบอกไม่ใช่ด่านะแกยังแทมว่าแรงซ้ำกับไอ้พวกเองนะเอ๊ะบางทีเจ้าเอาไปวายเททุกลงโทษไม้ล่ะเอาไปวายเทลงโทษลงโทษไม้ล่ะโอ้ยิบเราเองนะครับนี่แค่บอกมาทีแบบนี้ไม่ได้เลยนะครับพาไปพบที่เนี่ยความที่อยู่ไม่ทุกนะเมื่อกลับมาเบอร์เดียวอะไรปะไปเคบไปพบที่ไปถอยรถไปแล่ดีมันเลยนี่คือบอกว่าความรักที่นบีให้กับเรามากสุดๆที่สุดเลยความที่ว่าอัลลอฮฺตาลานั้นทรงเมตตาพวกเราเกิดมานี่นะ Lihat olehmu he sekalian แปลยาวมันตอนนี้ Sanak saudara sanak saudara kasih นะ จงพิจารณาเถอะ จงพิจารณาเถอะ โอบรรดาพี่น้องที่รักทั้งหลายนี่คุณแต่กิตามแรงนะ จงพิจารณาเถอะโอบรรดาพี่น้องที่รักทั้งหลาย นะ จงพิจารณาเถอะ โอบรรดาพี่น้องที่รักทั้งหลาย นี่คุณแต่งกิตาบแรงเองนะครับ Dan sayang Nabi kita akan umatnya ไปถึง umatnya Dan sayang Nabi kita akan umatnya ไปเชื่อม akan umatnya akan umatnya และนบีของเรา และนบีของเรานั้น และนบีของเรานั้น ท่านเป็นห่วง นะครับท่านเป็นห่วงที่สุดเลยกับอุมมะของท่าน และนบีของเรานั้นท่านเป็นห่วงที่สุดเลย กับอุมมะของท่าน และนบีของเรานั้นท่านเป็นห่วงที่สุดเลยกับอุมมะของท่านนบีของเรานั้นเป็นห่วงมากับเรานั้น นี่คนแต่งกิตามนี่หนังสือนี่บอกว่าเราแล่แล่สู้แล่ถ้า ลองสู้แล่ให้ดีเลย ความที่นบีรักเรามากนะความที่เป็นห่วงเรานะหาน่ะความไม่เป็นนั้นเลยใจฟังที่บอกกับเป็นนั้นนะ Tatkala ia bangkit daripada kuburnya ไปเชื่อม daripada kuburnya Pecem daripada kuburnya. ในขณะที่ท่านนบียกขึ้นมาจากกุโบร์ในขณะที่ท่านนบียกขึ้นมาจากกุโบร์ในขณะที่ท่านนบียกขึ้นมาจากกุโบร์นี่คำพูดของคนแต่งกิตาบเลยนะในขณะที่ท่านนบียกขึ้นมาจากกุโบร์ Tiada yang lain ditanyakan ไปเชียม ditanyakan ไปเชียมนั้นท่านไม่ถามถึงสิ่งอื่นๆเลยท่านไม่ถามถึงสิ่งอื่นๆเลยท่านไม่ถามถึงสิ่งอื่นๆเลยนี่คนแต่งกิตามอย่างแรงเลยนะท่านไม่ถามถึงสิ่งอื่นๆเลย Melainkan umatnya jua. ไปเชื่ออุมัตญอจัวไปเชื่ออุมัตญอจัวนอกจากอุมัตของท่านเท่านั้นนอกจากอุมัตของท่านเท่านั้นนอกจากอุมัตของท่านเท่านั้นนะนอกจากอุมัตของท่านเท่านั้น Beruntunglah yang demikian itu umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ไปเชื่อมนบีมุฮัมมัดไปเชื่อมนบีมุฮัมมัดไปเชื่อมนั่นไปเชื่อมนบีมุฮัมมัด Beruntunglah เป็นวาสนานะครับเป็นวาสนาดังกล่าวนะครับเป็นวาสนาที่ดีที่สุดดังกล่าวนั้นเป็นวาสนาที่ดีที่สุดดังกล่าวนั้นเป็นวาสนาที่ดีที่สุดดังกล่าวนั้นให้กับอุมมัตของนบีมุฮัมมัดเป็นวาสนาที่ดีที่สุดดังกล่าวนั้นให้กับอุมมัตของนบีมุฮัมมัดเป็นวาสนาที่ดีที่สุดดังกล่าวนั้นให้กับอุมมัตของนบีมุฮัมมัดยังไงอ่ะบ่งบอกว่า วัดหน้านั้นบ่เราเล่นไงอ่ะว่าเรานี่วัดหน้านั้นเลยที่เกิดมาเป็นอุมมัตของนบีมุฮัมมัดที่นบีมอบความรักให้กับเราเนี่ยนี่ความรักที่สุดที่ห้ามไม่ได้แล้วที่อัลลอฮ์เมตตาให้กับเรานะ Maka tiada diangkawinya akan umatnya. Peciam akan umatnya. Diangkawinya akan umatnya. Peciam akan umatnya. ดังนั้นไม่มีความนะครับดังนั้น ดังนั้น ไม่มีนะครับ ความสิ่งดีเลยแล้วให้กับอุมมะของท่าน ไม่มีความอะไรนะ อังกาวีนี่คือก็เรียกว่า สิ่งที่ดีงามปะนั้นไปเป็นนั่นกันนะดังนั้นไม่มีความสิ่งที่ดีงามแล้ว ให้กับอุมมะของท่าน ดังนั้นไม่มีสิ่งที่ดีไม่มีความสิ่งที่ดีงามแล้วให้กับอุมมะของท่าน นะ คือว่าห้ามไม่ได้เลย ผู้ที่ยังมีความรักมากแบบนี้เมื่อนบีมูฮัมมัดนั้นให้กับโบเราหาลักษณะแบบนั้นเลย นะสิ่งที่ดีงามให้กับเรา Melainkan orang yang percaya dengan dia. Pecian percaya dengan dia. Pecian percaya dengan dia. นอกจากคนที่เชื่อฟังท่านเท่านั้น นอกจากคนที่เชื่อฟังท่านเท่านั้น นอกจากคนที่เชื่อฟัง ท่านเท่านั้น นะนอกจากคนที่เชื่อฟังท่านเท่านั้น คนที่เชื่อฟังนบีเท่านั้น เป็นสิ่งที่ดีงามที่สุดให้กับเขาคนนั้นแหละเกิดมาในยุคนบีมุฮัมมัดนี่อย่าคิดว่าเรานี่นบีรู้จักหมดนั่น นะ คนที่ดีงามเท่านั้นแหละที่ได้รับศาสนานะ Dan sekalian barang yang didatangkannya. Pecian barang yang didatangkannya. Pecian barang yang didatangkannya. ทั้งหมดสิ่งที่ ท่านนำมาบอกนั้น ทั้งหมดสิ่งที่ท่านนำมาบอกนั้น <coughs> ทั้งหมดสิ่งที่ท่านนำมาบอกนั้น ทั้งหมดสิ่งที่ท่านนำมาบอกนั้น นะคือสิ่งที่นบีนำมาบอกทั้งหมดนั่นแหละจำไม่ดีฮะนั่นแหละบ่งบอกว่า ของที่เราต้องปฏิบัติต้องเชื่อฟัง ต้องเชื่อตอนนบีได้มาบอกว่านั่นแหละคนที่มีวาสนาที่จะได้เป็นอุมมะนบีไม่ใช่นั่นแหละไม่ใช่ได้เป็นตังเพยากนะ วันที่นบี นะครับลุกขึ้นมาจากกุโบร์ถ้ามาคือถ้ามาคนที่เชื่อฟังแก นะครับแต่ถ้าเราเชื่อฟังแกจริงๆนั้นวันนี้เราก็เต็มที่เลยศึกษาเราเรียนนะครับเรียนเสื่อมต่อไปเลยวันนี้เรารู้นิดนึงนะครับแต่ต่อไปข้างหน้านะสิว่าหนังสือสูงๆใหญ่ๆนะเราต้องไปเชื่อมต่อในการเรียนต่อไปที่ให้ได้รู้มากว่านั่นคือตานี่นะ นั่นแหละเห็นไหมอ่ะเทข้างวิชาที่ใหญ่ นะข้างที่ยิ่งใหญ่ที่เกิดแต่ตานี้เท่านั้นแหละบอนอในก็ได้ที่ว่าเราศึกษาเราเรียนนั่นแหละเราไปเต็มเทเลยหาตรงนั้นไงเพราะว่าอะไรอะเทสูงสุด นะที่เราจะได้รับไง บอกว่าอะไรอะวิชาที่สูงที่นบีนะครับส่งมอบให้กับเราเราก็เชื่อฟังให้มากนะคือเราจะได้รับตามหลังมานะ Seperti firman dan hadis อะไรบ้างอ่ะ ฮะดีษไปใช่ฮะดีษเช่นกุรอานและฮะดีษอันนี้ที่นบีบอกมาเช่นกุรอานและฮะดีษ เช่นกุรอานและฮะดีษ นั่นแหละที่นบีบอกมา เชื่อฟัง Maka serta diperbuat sekalian barang yang disuruhkan ไปยาวมาถึง disuruhkan ไปถึงนั้นเลย disuruhkan ไปเช่น barang yang disuruhkan พร้อมทำตามสิ่งที่ท่านใช้ พร้อมทำตามสิ่งที่ท่านใช้ นั่นแหละกุรอานฮะดีษบอกมา ปฏิบัติเลยอามานเลยเขาเลยให้อามาน พร้อมทำตามสิ่งที่ท่านใช้ Dan yang ditegahkan akan berbuat dia. ไปเชื่อม berbuat dia ไปเชื่อม akan berbuat dia และละทิ้ง สิ่งที่ท่านหักห้ามไว้ และละทิ้งสนใจนี่แหละ อย่าจะกึกกักกึกกักว่าใจนั้นดุกดัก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 เรียกว่ารถทัวร์เลย ไปเชื่ออาการ berbuat dia และละทิ้งสิ่งที่ท่านหักห้ามไว้ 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 นั่นแหละข้อที่ต้องปฏิบัติ Dan lagi diitikadkan akan i'tiqad ahli sunnah wal jamaah ไปเชื่อมวันญะมาอะห์ตรงนั้นนั่น เป็นอะไรมั้ง ฮะ ต้นปาล์มรอยอยู่ดูอยากติดต่อว่าเปิด Dan lagi diitikadkannya akan i'tiqad ahli sunnah wal jamaah ไปเช่นนั้นและอีกเช่นเดียวกัน และอีกเช่นเดียวกัน ยึดมั่นกับการยึดมั่น และอีกเช่นเดียวกัน ยึดมั่น กับการยึดมั่น ในหลักซุนนะห์ และ วันญะมาอะห์ และอีกเช่นเดียวกันยึดมั่น กับการยึดมั่นในหลักซุนนะห์ และวันญะมาอะห์ถือว่าให้เรายึดมังเอติกอและตาอะลิซุนนะวันญะมาอะห์นั่นแหละคุณตามในทางนบีแล้ว นะ อะไรอะลิซุนนะวันญะมาอะห์สิ่งที่ว่าเราอยู่ในทางของนบีเลยอัลลอฮ์องเดียวนั้น นั่นคือสิ่งที่เราจะได้รับตามมาไง Iaitu wallahu alam subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam. Allah Rabbi zidna ilman nafi'a istajib. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Walhamdulillahi rabbil alamin. Asyraqal badrul alaina fattafat minhul buduri misla usnika ma ra'ayna qattu ya wajah sururi sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad Rabbi salli alaihi wasallim.